แล้วก็นั่งสมาธิกำหนดจิตของเราให้ มีความสงบ นะก่อนที่เราจะนั่งสมาธิ ภาวนา ก็แผ่เมตตา นะกับตัวเราให้มีความสุข แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย นะ เป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายทุกคนนั้นก็ ให้มีความสุขไม่มีความทุกข์อย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกัน แผ่เมตตาจิตให้เจ้ากรรมนายเวรอย่าจองล้างจองผลาญ จองเวรซึ่งกันและกันเลย เมื่อเราแผ่เมตตา จิตใจของเราแล้วก็จะสบาย ไม่คิดจะเบียดเบียนใครปองร้ายหรือพยาบาทใคร นะก็เป็นเวลาเราจะเจริญพระกรรมฐาน พระก็คือวระคือประเสริฐ นะฐานที่ตั้งแห่งความประเสริฐ ที่จะทำจิตของเราให้ประเสริฐ คือกรรมฐานภาวนา การกำหนดสติของเรา อยู่ที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออก นะลมหายใจเข้า นึกภาวนาว่าพุทธลมหายใจออกนึกภาวนาว่าโธ จะนับว่าหายใจเข้าพุทธหายใจออกโธนับเป็นหนึ่งก็ได้ นับเป็นหนึ่งนับเป็นคู่เป็นคู่ เออเป็นคู่ถึงคู่ที่ห้าก็มาเริ่มต้นหายใจเข้าหายใจออกพุทโธก็คู่ที่หนึ่งใหม่ นับไปเพิ่มเป็นคู่ที่หกที่เจ็ดทำอย่างนี้นะ จนการนับของเราได้ ดีไม่หลงไม่ลืม ถ้านับเกินไปจิตก็จะฟุ้งซ่าน นะ ถ้านับสั้นเกินไปนั้นนะนะจิตก็ไม่ตั้งมั่นให้นับพอดีพอดีอย่างอธิบายมา และเมื่อเรา นับได้คล่องแคล่วดีแล้วการนับนั้นก็จะหายไปเอง แต่รู้แต่ลมหายใจเข้าพุทโธ คำพุทโธก็จะหายไปเองโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ จิตก็จะสงบนิ่ง จิตจะสงบนิ่งนี่ก็เรียกว่าเป็นสมถะ กรรมฐาน เพราะบางแห่งนั้นครูบาอาจารย์ก็จะสอนว่าต้องทำจิตให้เป็นสมถะ กรรมฐานตั้งมั่นก่อน การเจริญวิปัสสนานั้นถึงจะทำทีหลัง อันนี้ท่านพูดในลักษณะที่ แยกกัน สมถะเป็นอย่างหนึ่งวิปัสสนาเป็นอย่างหนึ่ง คือรวมความแล้วคือปฏิบัติธรรมเนี่ย วิปัสสนาทำให้เกิดปัญญาสมถะทำให้ใจสงบ แต่พุทโธธัมโมสังโฆหรือเราจะระลึกถึงความตาย การกำหนดสติรู้การเคลื่อนไหวมีสติ นะจิตใจตั้งมั่นก็เป็นสมถะทั้งนั้นนะ นะ เราไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีปัญญา ขอให้เราเจริญให้จิตของเรานี่ มีความสงบ ตั้งมั่นได้ดี แต่ถ้าเราพิจารณาความตาย อยู่เสมอ เราเห็นได้ว่าคล้ายๆกับเรามีปัญญา ว่ารูปนี้มันไม่เที่ยง เป็นทุกข์จะต้องตายแตกสลายไม่ใช่ตัวตน นะคล้ายๆกับมีปัญญานะแต่ว่ายังเป็นความสงบของใจ เมื่อใจของเราสงบได้ดี นะสมาธิรวมกันเข้ามาแล้วเกิดปัญญารู้แจ้งขึ้นมาว่ารูปวัตถุสิ่งของภายนอกเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา สังขารร่างกายนี้ก็เหมือนกัน เกิดความรู้ขึ้นมาอย่างนี้เรียกว่าภาวนามยปัญญา แต่ในเบื้องต้นนั้นน่ะนะภาวนามยปัญญานี้ยังไม่เกิด เราก็ต้องใช้ ปัญญาเกิดจากความคิดซะก่อน เมื่อเราได้ยินได้ฟัง นะว่ารูปนามไม่เที่ยงเราก็เอามาคิดพิจารณา ที่จิตของเราสงบแล้วเราก็ยกเรื่องของสังขารร่างกาย วัตถุสิ่งของภายนอก เกิดขึ้นตามธรรมชาติหรือธรรมนุษย์สร้างขึ้นมาก็ตาม ก็มาพิจารณาดู ว่ามันเที่ยงไหม เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปอันนี้จะไม่ใช่เราไหม หรือความทุกข์ความรู้สึกที่โกรธเกิดขึ้น นะเราก็ไม่ชอบที่จะให้ความโกรธมันเกิดขึ้น แต่เมื่อความโกรธมันเกิดขึ้นมาแล้วเกิดขึ้นเพราะอะไร ก่อนหน้านี้ก็ไม่รู้สึกว่าจะโกรธ แล้วมาเกิดขึ้นมาแล้วอีกไม่นานก็ดับไป เราก็เข้าใจว่าเรานี้เป็นคนโกรธ เราเป็นคนทุกข์ แต่พิจารณาให้ดีแล้ว แล้วเรา ที่โกรธหายไปไหนล่ะ มันก็ดับไปแล้วเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปไม่มี ตัวตนจริงๆเลย แต่เมื่อมีความหลงอีกมันก็เกิดขึ้นมาใหม่ได้อีก นะหมดเหตุหมดปัจจัยมันก็ดับไปอีก ความโลภ ความหลงก็ทำนองเดียวกัน เมื่อเราไม่ชอบที่ความทุกข์มันเกิดขึ้น แต่เมื่อมีเหตุมีปัจจัยความทุกข์มันก็เกิด เราก็จะต้องมาสร้างเหตุ ที่ไม่ให้ทุกข์มันเกิด นะ คือสร้างเหตุที่จะให้เกิดนิโรธคือความดับทุกข์ความพ้นทุกข์ความสละคืนไปซึ่ง กิเลสตัณหานะเราก็มาสร้างเหตุ ที่จะไม่ให้ทุกข์เกิดให้นิโรธเกิดขึ้นมาใจเราก็จะเย็นสบาย นิโรธะความพ้นทุกข์นี้จะเกิดขึ้นได้ เป็นตทังควิมุตติวิขำปนวิมุตติ นะจะเกิดขึ้นได้เราต้องมาฝึกแล้ว ในเบื้องต้นเราก็ต้องฝึก เป็นผู้ที่มีศีล ศีลห้าประการศีลแปดประการ เมื่อเรามาประพฤติปฏิบัติธรรมเราก็ต้องมาฝึกจิต ฝึกให้เรามีสติรู้เท่าทันอารมณ์ อารมณ์เนี่ยเมื่อเข้ามาทางไหนล่ะ เรามีอายตนะภายในมีตาหูจมูกลิ้นกาย มีใจ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ธรรมอารมณ์อารมณ์เกิดขึ้นที่ใจ เมื่อใจเรารับรู้แล้วใจจะรู้สึก ยินดีหรือยินร้ายถ้าใจของเรามันหลง มันก็จะยินดียินร้ายนะเกิดความโลภความโกรธความหลง นี่เรียกว่า อวิชชาตัณหาอุปทานมันครอบงำจิตของเรา นะทำให้ใจของเรามันร้อนถ้าเรานั่งสมาธิเนี่ยลองดูดิ นั่งไปมันเหมือนกับมีไฟ นั่งไปได้นะนั่งไปสัก หนึ่งนาทีก็นั่งไปได้โอ้โหมันมีเป็นไฟร้อนไปหมดเลยเนี่ย ใจมันร้อนขึ้นมาอย่างนี้ไม่รู้มันร้อนเพราะอะไร ก็มันร้อนเพราะว่า จิตของเราสติของเราเนี่ยมันไม่มีแล้ว นะองค์พระบัณฑิตแก้วก็ตรัสว่าอย่างนี้เราต้องมาปฏิบัติ นะเพราะใจของเรามันร้อนก็เหมือนกับใจของเรามันตกนรกนั่นเองแหละ นะมันร้อนเราก็ต้องมาฝึกละ มาฝึกปฏิบัติมาตั้งสติไม่ปล่อยให้จิตของเราเนี่ยมันถูก อวิชชาตัณหาอุปทานมันครอบงำ มันครอบงำไปมากๆแล้ว เกิดความโลภความโกรธความหลงมากๆมันก็ร้อนนะเป็นไฟเผาใจของเรา เมื่อเราโกรธแล้วมันก็ร้อนนะพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าผู้จับเสมอด้วยโทสะนั้นไม่มี นะ อะไรก็ตามที่จะมาจับจิตจับใจของเรานั่นน่ะ ให้เกิดความโกรธความเคืองความอาฆาตพยาบาทเนี่ย เหมือนโทสะนั้นไม่มีเลยนะโทสะนี่มันจับใจเราแล้วนี่ มันทำลายตัวเองด้วยมันทำลายคนอื่นด้วย นะอันนี้ทำยังไงล่ะ ก็ต้องมาฝึกปฏิบัติมีศีลมีเมตตาภาวนา อย่างพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยชาติหนึ่ง พระองค์เสวยชาตินะ มาเกิดเจริญเมตตาภาวนา นะองค์มาเจริญเมตตาภาวนานะ เกิดมาเป็นมนุษย์นี่แหละแต่ว่าบิดามารดาก็ ตาบอด นะแต่บิดามารดาของท่านที่แรกเลยนี่ บำเพ็ญปฏิบัติมีศีลแปด แต่ทำอย่างไรอันนี้พระพุทธเจ้าเราจะมาประสูติแล้ว นะ พระพุทธเจ้าของเราเป็นบรมโพธิสัตว์นะจะเข้าสู่พระครรภ์ ของมารดา เทวดานะก็ต้องมาบอกอุบาย นะ มาบอกอุบายในที่สุดแล้วพระพุทธเจ้าของเราเป็นบรมโพธิสัตว์ตอนนั้นก็เข้าสู่ครรภ์ได้ เมื่อเข้าสู่ครรภ์แล้ว นะเจริญวัยขึ้นมาแล้ว นะ ก็มีจิต นะเมตตามีผิวดั่งทองคำทีเดียวเลยนะ มีผิวดั่งทองคำ นะเป็นพระสุวรรณสามเจริญภาวนามีเมตตา สัตว์ทั้งหลายที่อยู่ในป่าก็ไม่เบียดเบียนกันเพราะว่ามีความอิ่มใจ มีความอิ่มอกอิ่มใจ ก็ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ท่านเจริญเมตตาภาวนานี้เป็นประจำเสมอ เออไม่มีอันตรายใดๆ แต่มีกาลครั้งหนึ่งนั่นนะมีพระมหากษัตริย์ องค์หนึ่งเข้าไป ในป่าไปล่าเนื้อก็ไม่เคยเห็นว่าเอ๊ะสัตว์อะไรอยู่ในป่า มีผิวพรรณงามดุจทองคำเช่นนี้ ก็เลยเล็งลูกศรที่ยิงไปโดน พระบรมโพธิสัตว์สุวรรณสาม นะขณะที่ไปตักน้ำจะไม่ให้บิดามารดา ขณะนั้นลืมเจริญเมตตาภาวนาไปชั่วขณะหนึ่งก็เลยโดนอาวุธ นะถูกอาวุธร้ายคือลูกศร อาบยาพิษด้วย ที่ทำยังไงล่ะ นะพระพุทธเจ้าของเราเป็นบรมโพธิสัตว์แม้ว่าถูกทำร้ายอย่างนั้น ก็คิดก็พูดว่าทำไมมายิงเราทำร้ายเราเราก็มีพ่อแม่ตาบอดอยู่นะ นะ พระราชาได้ยินเช่นนั้นก็ตกใจเหมือนกัน นะเมื่อได้ทราบความแล้ว ก็เลยไปนำอบิดามารดาที่อยู่ในป่านั่นแหละมาพบพระสุวรรณสาม นะเพื่อจะมาท่านจะได้ลาซะก่อนว่าอย่างนั้นน่ะ ก่อนที่จะเสียชีวิตเดี๋ยวพ่อแม่ไม่รู้ แต่ครั้นี้องค์สมเด็จพระบรมครูเป็นบรมโพธิสัตว์ เมื่อตั้งสัจจะบารมี นะเอามือลูบไปที่ลูกศรนั้นลูกศรนั้นก็ เหมือนกับมีจิตวิญญาณไม่สามารถที่จะทำร้ายพระองค์ได้พิษทั้งหลาย ก็ไหลคืนกลับไปนะท่านก็หายเป็นปกติ มาอธิษฐานบารมีได้อีกแล้วนะบิดามารดานั้นที่ตาบอดก็หายเป็นปกติ นี่เป็นเพราะอะไร เพราะว่า พระองค์ทรงได้เสียสละดวงตาอันยิ่งใหญ่นี้มานับภพนับชาติไม่ถ้วน นะอันนี้ก็เป็นบารมีของพระพุทธเจ้าของเราทำให้บิดามารดานั้นก็ ตา ก็กลับมาเป็นปกติได้หายได้อย่างนี้เป็นต้นที่พระองค์เจริญเมตตา ภาวนาอยู่เสมอ หรือบางชาติเนี่ยพระองค์เป็นภูริภูริทัตตะพญานาค มาถือศีลในโลกมนุษย์ เมื่อมาถือศีลในโลกมนุษย์พญานาคนี้ก็มีฤทธิ์มาก นะถ้าเกิดเปิดตาที่สามก็สามารถเผาผลาญทั้งเมืองได้ แต่นี่ถูกในอารัมพายจับตัวไป เอาไปเล่นกลในสถานที่ต่างๆนะเอาไปโชว์ตัวเก็บเงิน นะพระพุทธเจ้าของเราทุกข์ทรมานมากเลยได้รับความทุกข์มาก มาถือศีลแปดในโลกมนุษย์นะหวังจะเจริญภาวนาเพราะอยู่ในเมืองนาคนั้นน่ะไม่มีเวลาเออที่จะมาถือศีลแปดละ ก็ต้องมาถือในโลกมนุษย์แต่มาถูกนายลำพายนี่เอาบ่วงมานะ จับดักไปได้อีกโอ้ทุกข์ทรมานแต่พระองค์ก็อดทนไว้อดกั้นไว้ไม่ทำร้ายตอบ แต่พี่ชายของพระพุทธเจ้าของเราที่เป็นบรมโพธิสัตว์นั้นตามหาน้องชาย ตามไปที่ไหนก็ไม่เจอขึ้นไปสวรรค์ก็ไม่เจออ้าวในที่สุดก็มาเจอ ถูกนายอรภัยจับตัวไปบันดาลโทสะ เออเผาผลาญบ้านเมืองน้ำท่วมเกิดขึ้นมานะในลักษณะอย่างนี้ หรือในสมัยปัจจุบันอาจจะเหมือนกับเป็นคลื่นสึนามิอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เพราะว่าฤทธิ์ท่านมาก แต่พระพุทธเจ้าของเรานี่ทำบำเพ็ญศีลบารมีก็ไม่ทำร้ายก็ให้เรามาถือมาเป็นอุดมคติของเรา เมื่อเราโกรธ เกิดขึ้น โมโหเกิดขึ้นก็คิดถึงพระพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงบำเพ็ญบารมีนะ ในชาตินั้นพระองค์มีศีลบารมี เออจะทำร้ายคนก็ทำร้ายได้ทำร้ายคนที่มาจับก็ทำร้ายได้แต่ว่ารักษาศีล พูดไปแล้วศีลก็จะขาด ไปทำร้ายเขาศีลก็จะขาดนี่รักษาศีลด้วยชีวิต เป็นปรมัตถบารมี เมื่อเราสวดมนต์เห็นไหมว่านะศีลบารมี ศีลอุปบารมีศีลปรมัตถบารมี คือรักษาศีลธรรมดา เหมือนพวกเราบำเพ็ญศีลห้าศีลแปดธรรมดาเนี่ย ถ้าเป็นศีลอุปบารมี อ้าว จะเสียสละอวัยวะก็ไม่ยอมให้ศีลของเรานี่ขาด ศีลปรมัตถบารมี ยอมตายดีกว่าจะให้ศีลขาด เหมือนกับสมมติว่ามีสัตว์ชนิดหนึ่ง มีไก่สักตัวหนึ่งอ่า เขาให้เรานี้ฆ่าไก่ตัวนี้ ถ้าไม่ฆ่าไก่ตัวนี้ เขาก็จะฆ่าเรา เราจะรักษาศีลเป็นปรมัตถบารมีเราก็ไม่ทำ นะเราไม่ทำ นะเราไม่ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอีกแล้วอย่างนี้ นะเป็นต้นเพราะว่า มันจะเป็นบาปต่อไปข้างหน้าเป็นกรรมต่อไปข้างหน้าเราก็ไม่ทำไม่ยอมทำกรรมนั้น อันอย่างนี้เป็นต้นนี่รักษาศีลเพราะเมื่อเราเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์นี้ สิ่งที่จะประเสริฐในชีวิตของเรานั้นเราต้อง เป็นผู้ที่มีความเห็นที่ถูกต้องตั้งมั่นในศีล มีการให้ทานเป็นปกติมีศีลเป็นปกติบำเพ็ญภาวนา พัฒนาจิตใจมาเกิดขึ้นมาชาตินี้ องค์พระจอมไตรโลกนาถก็ตรัสว่าการพัฒนาจิตใจของเราหรือปฏิบัติบูชา เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุด เพราะใจนี้เป็นใหญ่ใจนี้เป็นหัวหน้าทุกสิ่งทุกอย่างนั้น น่าจะประเสริฐนี่แหละใจตรงนี้ประเสริฐที่สุดแล้ว เพชรนิลจินดาทั้งหลายมีราคามากเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านก็ตามเป็นของข้างนอก คนเราตายไปแล้วก็เอาอะไรจากโลกนี้ไปไม่ได้ นะ เมื่อเข้ามาหาพระพระก็จะตรัสถึงความไม่เที่ยงแท้แน่นอนพูดถึงความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงสอนนี่แหละ ว่าวัตถุสิ่งของภายนอกเราเป็นของข้างนอก นะแก้วแหวนเงินทองทั้งหลายทรัพย์สินเพชรนิลจินดา เป็นวัตถุข้างนอกนะมันก็แก้ทุกข์อะไรในใจของเราที่เกิดขึ้นมีขึ้นไปได้ เมื่อเราตายไปแล้วร่างกายนี้มันก็ผุพังไปทรัพย์สินก็เอาไปไม่ได้ แต่ว่าใจล่ะ ใจที่ยังมีอวิชชาตัณหาอุปทานก็จะพาไปเวียนว่ายตายเกิดอีก ถ้ายังมีอวิชชาตัณหาอุปทานมากไปเกิดในภพที่มันไม่ดีก็ยิ่งเป็นทุกข์ทรมานเช่นในสัตว์เดรัจฉานภูมิ เปรตภูมิอสุรกายภูมินรกภูมิอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเกิดในภูมิที่ดีหน่อยเป็นเทวภูมิแล้วก็พักทุกข์ได้ชั่วคราวเรียกว่าไปสวรรค์มีความสุข แต่ไปสวรรค์นั้นเราจะคิดว่าจะยั่งยืนอยู่ได้ตลอดไหม เมื่อไปสวรรค์เป็นเทวบุตรเทวดาแล้วหมดบุญหมดวาสนาจะได้มาเกิดเป็นมนุษย์หรือเปล่า หรือตกไปสู่อบายภูมิก็มีจำนวนมาก เพราะฉะนั้นก็ยังไม่เที่ยงแท้แน่นอนเลย องค์พระชินวรบอกว่าถ้าจะเที่ยงแท้แน่นอนนั้นจะต้องหายใจของเราบรรลุถึงความเป็นพระโสดาบัน นะน้อมไปแล้วในกระแสธรรมะจะไม่ไปสู่อบายภูมิในภพชาติข้างหน้า จะมาเกิดในมนุษย์นี้ก็ไม่เกินนะเจ็ดชาติไม่มีชาติที่แปด เพราะฉะนั้นเราจะต้องขวนขวายแล้วพระโสดาบันนี้ทำยังไงถึงจะเป็นพระโสดาบันได้ ก็จะต้องมีศรัทธามีศีลที่บริสุทธิ์ ทางกายวาจาตั้งมั่นอยู่ในศีลห้า และมันพิจารณาด้วยปัญญาว่าสังขารร่างกายนี้เป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขานะ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วในวันนี้เราจะโกรธทำไม เราจะพยาบาททำไมเราจะปองร้ายคนอื่นทำไมเมื่อเกิดขึ้นมามันก็แก่ แก่แล้วก็เจ็บเจ็บแล้วก็ตาย อันนี้พระโสดาบันบุคคลนี่มีความโกรธได้เหมือนกัน แต่ความพยาบาทไม่มีในใจของท่านไม่มีละ ที่จะพยาบาทใครนะจิตใจให้มีการให้อภัยอยู่เสมอเป็นปกติเลยเพราะว่าจิตกับอารมณ์นั้น ของความพยาบาทนั้นอ่ะมันไม่เข้ามาสู่ในจิตของท่านนี่เริ่มต้นญาติโยมก็เหมือนกัน ถ้าเป็นพระโสดาบันแล้วก็มีความโกรธได้แต่ความพยาบาทนี้จะไม่มี นะจะพยาบาททำไมเห็นแล้วว่า มันเป็นโทษเป็นภัยมันไม่ดีและอวิชชาธนะอุปทานของท่านยังมีอยู่แต่ไม่มีพอที่จะไปพยาบาทใครละ นะเพราะฉะนั้นพวกเราเมื่อปฏิบัติธรรมะ พัฒนาจิตดวงนี้ให้มันมีความดีขึ้นมาให้มีความผ่องใสขึ้นเพราะจิตนี้เป็นของสำคัญเลย ถ้าจิตดี นะความคิดเห็นที่ดี ดำริที่ดีตั้งมั่นที่ดีมีศีลที่ดีแล้ว นะ จิตจะมีปัญญาที่ดีที่จะแก้ทุกข์ในจิตในใจได้ ในตอนทางตรงข้ามถ้าจิตมันไม่ดี นะ มันไม่ละชั่วไม่ทำดีมีแต่ทำชั่วความดีไม่ทำแล้วเป็นยังไงอะนะมันก็เป็นอันตรายเห็นไหมอย่างหลวงพ่อชาท่านยกตัวอย่างพูดให้ฟังอะ เออคนนั้นเข้าไปเข้าวัดการถือศีลปฏิบัติกัน เอ้าก็พูดไปอีกทางวาจาไม่ดีเข้าวัดก็เข้าไป ตายมาไหร่ก็จะไปยึดเอาทรัพย์สมบัติเออทั้งเป็นบุคคล เออทั้งเป็นวัตถุของเข้ามาเป็นของเราเนี่ยดูที่ความเห็นเป็นยังไง คือความเห็นที่เป็นพาน นะเมื่อบุคคลนั้นเข้าไปสร้างความดี แทนที่จะอนุโมทนาโอ้อนุโมทนาด้วย เรายังทำบุญทำกุศลเช่นนั้นไม่ได้ จะไปพระวันจะไปวัดทุกวันพระยังไม่ได้ยังรักษาศีลห้าไม่ได้รักษาศีลแปดในวันพระไม่ได้ นะคนนั้นเข้าไปได้เราอนุโมทนาด้วยนะ โอกาสต่อไปเราก็จะมีโอกาสได้มาทำความดี แต่นี่เข้าไปสร้างความดีกันแล้วก็ เออคิดเป็นมาขัดขวางเออซ้ำเติมเข้าไปอีกเลยนะถ้าตายมาไหร่แล้วก็จะไปยึดเอาทรัพย์ของเขามาเป็นของเราอย่างเนี้ย นะ อะไรเรียกว่ากรรมก็ให้ผลก็ตายก่อนเขาไปเลยมันรุนแรงมากเห็นไหม ความคิดความพูดทีนี้มันก็เป็นกรรม แต่เมื่อพวกเราเนี่ยพยายามถือว่าใครก็ทำความดีก็อนุโมทนา นะในความดีในบุญกุศลของเขาใครก็ทำไม่ดีเราก็ไม่ซ้ำเติม เพราะอะไรเพราะอวิชชาตนาอุปทานของเขาเขายังหลงอยู่ วันหนึ่งนะ เขาอาจจะมาศรัทธาในธรรมะของสมเด็จพระบรมครูบรรลุธรรมก่อนเราก็ได้ เออไม่แน่นอนดังสมัยพุทธกาลนะใช่ไหมผู้ที่มาที่หลังบรรลุก่อนก็ได้ ผู้ที่มาก่อนยังไม่บรรลุก็มีอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเราต้องอนุโมทนาบุญกุศลที่คนอื่นเขาได้ทำเรายังทำไม่ได้ นั่นเราก็พยายามที่จะคิดว่าวันหนึ่งเราก็จะทำอย่างนั้น เรายังไม่ได้ทำสมาธิวันหนึ่งเราจะต้องทำ เพื่อพัฒนาจิตของเรานี้ให้มันสูงขึ้นไปดีขึ้นไปตามระดับ นะทีเดียวแต่ในเบื้องต้นให้มีความอดทนก็มีขันติ พระเจ้าเทศนาในโอวาทปาติโมกข์ ที่วัดเวฬุวันวัดแห่งแรกในพุทธศาสนาในกรุงราชคฤห์นะ ว่าอย่างไรล่ะนะขันติปรมังตโปตีติกขา ขันติคือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง คราวนี้เรามาดูนะขันติเนี่ย ถ้าช่วงที่ เรามีอารมณ์โกรธ นะสำคัญมากต้องมีขันติ มีความอดมีความกั้น นะ เผากิเลสของเรามันจะร้อนอย่างมากเลย พระพุทธเจ้าของเรานี่ขันตินี่ นะท่านเคยฝึกของท่านมามากแล้วนะ สมัยท่านเป็นช้าง นะท่านเป็นช้างอยู่ในป่านู่นนะ นะในป่าลึกทีเดียวนั่นน่ะเออแล้วยังไงล่ะมีพระเออท่านก็มีภรรยาเป็นช้างโกรธอาฆาตพยาบาท อธิษฐานจิตขอให้มาฆ่าพระพุทธเจ้าว่างั้นน่ะในที่สุด เออช้างที่เป็นภรรยาของท่านก็มาเกิดเป็น ลูกสาวของกษัตริย์ จำความได้เลยว่านะสามีของนางนั้นน่ะอยู่ในป่าหิมพานต์อยู่ที่ไหนยังไง ต้องการจะเอางามานี่ความอาฆาตพยาบาทนะเห็นไหมมันมีขนาดนั้นนะ เสร็จแล้ว ก็ได้พรานป่า คนหนึ่งเอามาอาสาสมัครแล้วก็บอกวิธีการหมดเลยเพราะรู้แล้วว่า พระพุทธเจ้าของเราเป็นบรมโพธิสัตว์ ศรัทธาในภาคกาสาวพัส นะให้ไปซ่อนตัวแล้วก็เอาจีวรนี่ นะผ้ากาสาวพัสนี่ห่มเอาไว้ ช้างจะไม่ทำร้ายเขาเข้าไปซ่อนตัวแล้วก็ยิงด้วยลูกศรอาบยาพิษ พระเจ้าของเราเป็นช้างก็ส่งเสียงร้องบริวารของท่านก็ รู้ว่า หัวหน้ามีอันตรายโอ้โหก็กวาดสายตาดู ว่าศัตรูอยู่ที่ไหนก็หาไม่เจอ เพราะศัตรูมาซ่อนอยู่ข้างในแล้วเนี่ยนะยิงทำลายล้างท่าน นะท่านมีความเจ็บปวดจะล้มตาย แต่พรานป่าก็ต้องการเอางาของท่านไปท่านก็เอางวงช่วยจับ เลื่อยงาของท่านด้วยอ้าว อยากจะได้งานี้เหรอเอาไปเลยนะเราไม่ต้องการเราจะตายเนี่ย ให้อภัยแต่ว่าท่านนี้มันไม่ใช่เป็นพระ นะท่านเอาจีวรของพระมาใส่ทำไม นะเป็นใจโหดร้าย มาฆ่าเราด้วยนะแต่เราเห็นแก่จีวร เห็นแก่ผ้ากาสาวพัสผ้าจีวรนี้เราไม่ทำร้ายท่าน อืมเห็นไหมพระพุทธเจ้าของเราบูชา ผ้ากาสาวพัสนี้ด้วยชีวิตมันอย่างนั้นแหละ ในส่วนพระพุทธเจ้าของเรานี้นะก็เสียชีวิตไป พรานป่านี้ก็เอา งาช้างออกมาให้ เออ ลูกสาวของกษัตริย์นั้นได้ เรื่องความก็เป็นว่า ลูกสาวของกษัตริย์นี้ต่อมาก็มาเป็นภิกษุณี นะ พรานป่านี้ก็ไม่ใช่ใครละนะคู่ที่นะมาทำลายล้างพระพุทธเจ้าของเราจนชาติที่พระพุทธเจ้าของเรา ตรัสรู้ก็คงจะพวกเราคงจะทราบกันดี นะก็คือพระเทวทัต นะจองล้างจองผลาญพระพุทธเจ้าของเรามาเลยตั้งแต่ครั้งที่เป็นพ่อค้าขายของเก่ากันนั่นแหละ กำทรายในกำมืออธิษฐานจะจองล้างพระพุทธเจ้าของเรานี่เหมือนกับทรายในกำมือนี่แหละ ในเท่ากับเมล็ดทรายในกำมือ ก็จองล้างจองผลาญกันมาเรื่อย ถ้าทำไมเมล็ดทรายในกำมือนี้มันก็น่าจะหมดไปแล้ว ก็มันเกิดขึ้นใหม่ได้ความโกรธความพยาบาทก็จองล้างจองผลาญมาเรื่อยๆ คราวนี้มาชาติสุดท้ายพระพุทธเจ้าเรามาตรัสรู้ อ้าว ภรรยาของท่านที่เป็นช้างนะ เก่านั้นที่เกิดมาเป็นลูกสาวนะของพระมหากษัตริย์นั่นน่ะมาเป็นภิกษุณี นะก็เจริญจิตภาวนา ระลึกชาติได้เรียกว่า ระลึกชาติได้เป็นยังไงนะ บุพเพนิวาสานุสติญาณเข้าฌานแล้ว ระลึกชาติได้เสียใจมากว่าตอนชาตินั้น พระพุทธเจ้าเป็นพญาช้างนะ แต่เป็นยังไงล่ะเป็นพญาช้างแล้วทำร้ายจิตใจของเรามากเลยนะ รักแต่ช้างเออ เป็นช้างเอกไม่รักช้างโทเลยว่างั้นนะนะอ้าวทำยังไงเสียใจมากเจริญวิปัสสนาไม่ได้ จิตใจเศร้าหมองนะถ้าระลึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมา ก็บารมียังไม่เต็ม พระพุทธเจ้าก็ไปเทศนาสอนนะเธอระลึกถึงชาตินั้นแล้ว ก็ระลึกต่อไปอีกสักชาติหนึ่งสินะทีแรกไม่ไม่ระลึกเนี่ยพอระลึกอีกชาติหนึ่งโอ้โห ความโกรธความพยาบาท เรากลับมาเป็นเอ่อเอา ดอกบัวเอาน้ำผึ้งไปถวายพระปัจเจกอธิษฐานจิต นะในบุญบารมีที่ทำนี้ก็กลับมาเกิดมาเป็นลูกสาวของกษัตริย์นางกั้นใจตายในสมัยเป็นช้างนั่นน่ะ นะก็คิดว่าเครียดแค้นพยาบาทขนาดไหน ก็เลยคิดแล้วก็โอ้โหเรานี้ เพียงแค่จิตใจของเราอิจฉาริษยาความโกรธความอาฆาต กลับมาเกิดเป็นลูกสาวของพระมหากษัตริย์เนี่ย มีจิตใจปองร้ายถึงกลับไปฆ่าพระพุทธเจ้าของเราซึ่งเป็นบรมโพธิสัตว์นะเสียใจมาก ความที่อาฆาตพยาบาทก็เลยหายไป น้อยอกน้อยใจว่าเราไม่ควรทำพระเจ้าก็ตักเตือนว่านะให้วางจิตที่เป็นกลางอุเบกขาอย่าไปยึดเรื่องในอดีต จิตของนางภิกษุณีนี่ตั้งมั่นได้ดีแล้วเจริญวิปัสสนาก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ไม่ยึดในรูป ที่เป็นอดีตที่ผ่านมาแล้วที่ชอบใจที่ไม่ชอบใจ นะไม่ยึดในรูปปัจจุบันรูปในอนาคตจิตของนางก็ผ่องแผ้วสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้นี่ ถ้าเกิดไม่ได้พบพระบรมครูแล้วก็คงจะติดอยู่ในอดีตอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นพวกเรามาพบกับธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ตั้งใจว่าความโกรธเกิดขึ้นแล้วมันพยาบาทปองร้ายคิดอาฆาตพยาบาทปรุงแต่งไม่ดี เราก็ให้ละความโกรธความพยาบาทนั้น นะให้ตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบันแล้วก็ตั้งจิตว่าวันนี้เราจะไม่โกรธใครไม่พยาบาทใครปองร้ายใคร ถึงแม้กระนั้นก็ตามถ้าไปเจออารมณ์ ที่เราไม่ชอบมันก็โกรธเกิดขึ้นมาอีก ก็ต้องอดทนไว้เดี๋ยวบอกใช้ขันติอดทนอดกั้น มันจะเผาใจของเรานะโทสะจับใจของเราแล้ว นะมันก็เผาจิตเผาใจของเราเราต้องอดทนนะ ถ้าเราไม่อดทนทำไปตามอารมณ์ทำไปตามความคิด พูดไปตามความคิดทำไปตามความคิดนั้นมันก็ไม่ตั้งมั่นในศีล เมื่อศีลไม่มีสมาธิก็ไม่มีปัญญาก็ไม่เกิดนะนะเราก็ไม่สามารถที่จะละตัดกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหารได้นั่นก็ขอให้ตั้งจิตตั้งใจตั้งมั่น อยู่ในศีลห้าประการนี้ในเบื้องต้นเป็นผู้มีศรัทธาและก็ปฏิบัติ สมาธิก็จะเกิดขึ้นเพราะความมีศีลปัญญาจะเกิดขึ้นเพราะความมีสมาธิ นะเราก็จะได้จิตใจว่างหรือว่านิโรธะความพ้นทุกข์ก็จะเกิดขึ้นก็ขอให้เจริญอยู่ในอริยมรรคมีองค์แปดให้พยายามและเจริญในธรรมทุกการทุกท่านเถิด